ท่านผู้ชมครับ ผมมีเรื่องจะมาบอกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเรื่องนี้ผมก็อยากบอกมานานแล้ว แต่ก็ไม่กล้าไง แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ก็ขอบอกหน่อยแล้วก็คือ ผมเป็นสลิ่มครับผม แล้วผมก็รักประยุทธ์ด้วยครับผม คือ ผมรู้แหละ คลิปเนี้ยพอผมปล่อยออกไปอะโดนด่าแน่ๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่รักประยุทธ์กันแล้วใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าผมรักประยุทธ์ <laughs> ผมรักประยุทธ์อะ รู้สึกว่าเขาทำงานค่อนข้างดีครับผม ก็นี่ผมก็คิดว่าดี แล้วก็รักกษัตริย์อะไรเงี้ย เป็นสลิ่มนะครับผม ผมเชื่อแหละทุกคน ผมโดนด่าแน่ๆ โดนด่าแน่ๆว่าเป็นสลิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ขอออกมาบอกครับผม คือผมอยากจะบอกมานานแล้ว แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกตอนไหนดี ผมก็มาบอกตอนนี้แล้วกันครับผม แล้วก็ผมมีอย่างสุดท้ายที่จะมาบอกทุกๆคนครับ Happy April Fool Day Bye.